วันนี้พบกับเดียค่ะ วนิตา ตันติยุทธค่ะ ผู้จัดการฝ่ายบริหารการลงทุนส่วนบุคคลทีมเก้า มาจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ สิ่งที่เดียอยากเอามาฝากทุกๆคนค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับ Finance มาฟังข่าวเศรษฐกิจแล้วมันยากเหลือเกิน มี tool ใหม่ๆที่ง่ายสำหรับตลาดหลักทรัพย์ทำให้เราเรียนฟรี เราเข้ามาแล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ห้องเรียนนักลงทุนนั่นเอง เริ่มต้นเนี่ย เนื่องจากว่าเราเป็นเด็กหน่อมแนมนะคะ เราก็จะไปทำแบบทดสอบก่อนค่ะ เพราะว่าเราอยากทราบว่า สุขภาพทางการเงินเนี่ยของเราเป็นยังไงบ้าง เช่น การที่เขาถามว่าแหล่งที่มารายได้เรามาจากแหล่งไหนบ้าง การใช้จ่ายของเราที่ผ่านมา ถ้าสมมุติว่าเราได้ benefit พิเศษ หนึ่งหมื่น บาทแล้วคุณจะนำไปใช้อะไร ซื้อของให้หมดเลย เราก็ตอบไปตามความจริงเลย เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะวิเคราะห์บอกเราออกมาว่าสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันวาไรตี้แค่ไหน สนุกเกินไปหรือเปล่า ก็คือเขาจะบอกออกมาค่ะว่าเราเนี่ยฐานะทางการเงินอ่อนแอปานกลางดีแล้ว เมื่อเราทำเสร็จแล้วสิ่งที่เราได้มาแล้วมันก็คือแคตตาล็อก bucket ตะกร้าที่หนึ่งนะคะ ออมพิชิตฝันนั่นเอง วาไรตี้มากกว่าเดิมอีกในส่วนของหน้าเว็บเล่นได้แบบสนุกสนุกเป็นตัวการ์ตูน pop-up ขึ้นมาค่ะ ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนมาร่วมกันสร้างลูกโป่งค่ะ เป็นลูกโป่งแห่งความฝันในจินตนาการของเราว่า goal เป้าหมายในชีวิตเรา เช่น เราอยากจะมีบ้าน เราอยากจะมีรถ เราอยากจะเรียนต่อ หรือว่าเราอยากจะเอาไว้ให้ลูก หรือเราอยากจะช้อปปิ้งสัก ปีละล้านอะไรอย่างเงี้ยสวยๆก็ได้นะคะ ลูกโป่งเนี่ยเขาจำกัดไว้นิดนึงว่า maximum ได้มากสุดห้ารูป สิ่งที่เขาจะให้เรากรอกค่ะต่อไปเขาจะให้กรอกเป้าหมายนั่นเองว่าระยะเวลาค่ะว่าเราจะทำให้สำเร็จเนี่ยกี่ปี เช่นภายในหนึ่งปีฉันจะต้องช้อปปิ้งหนึ่งล้านบาทให้ได้แล้วแล้วตอนนี้ล่ะเรามีเงินเท่าไหร่ เช่นสมมุติเราออมไว้อยากจะช็อปหนึ่งล้านบาทต่อปี แต่ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งแสนบาท หรือไม่มีเลยศูนย์เราก็ใส่ไปเลยศูนย์เราใส่เงินออมแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าแล้วเงินคุณเนี่ยเก็บไว้ที่ไหน สมมุติเราไม่ได้มีเก็บอะไรที่ไม่ได้มีพอร์ตการลงทุนไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเลือกเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ เลือกลูกโป่งของเราเรียบร้อยแล้วเราก็กดจัดลำดับต่อไปเขาจะให้เราจัดลำดับความสำคัญค่ะ เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นช้อปปิ้งหรือเป็นท่องเที่ยวค่ะ เราสามารถเลือกได้ตามความต้องการของทุกท่านเลยค่ะ พอเลือกเสร็จแล้วทำยังไงต่อกดต่อไปเลยค่ะ มาหน้านี้เขาก็จะเป็นกระเป๋าตังค์ให้เป็นกระเป๋าตังค์รับ แล้วก็ฝั่งดึงเป็นบิลยาวๆ ก็เป็นฝั่งบิลจ่ายให้กดตรงที่เป็นรูปฟันเฟืองของแต่ละฝั่งนะคะ ก็คือนิยามของการกระเป๋าเงินรับกับกระเป๋าเงินจ่ายนั่นเองค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ได้ declare สรรพากรไม่ต้องกลัวนะคะ ทีนี้ระบบจะบอกเราค่ะว่า กระเป๋าตังค์คุณเนี่ยมันเหมาะสมกับลูกโป่งของคุณหรือเปล่า พี่พาทีจะบอกเราค่ะว่า เอ๊ะ คุณเนี่ย healthy มากเลย สุขภาพดีมากเลยก็จะเป็นสีเขียว ถ้าไม่โอเคเขาก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงบอกมานะคะ คุณอาจจะต้องไปลดรายจ่ายหรือเปล่านะ หรือว่าคุณมีรายได้ ห้าหมื่น บาท fix เลย คุณไม่มีรายได้อื่นๆเลย แล้วคุณไปตั้งอยากได้บ้านร้อยล้าน เขาก็จะมีตัวนี้คอมเมนต์บอก อยากให้ทุกคนนำข้อมูลตรงนี้บันทึกเก็บเอาไว้ไม่ต้องกดแชร์ใน Facebook ก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราได้ทดลองทำกันไปนะคะ ก็คือเคล็ดลับการวางแผนด้วยตัวเองได้แบบฟรีๆเลยค่ะที่หน้าเว็บไซต์ แค่นี้เนี่ยมันยังไม่พอค่ะ เราจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปใช้ได้ต่อ จะได้ไปปรึกษากับที่ปรึกษาทางการเงินที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยค่ะ เพื่อทราบวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพการเงิน ถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาหรือว่าดีอยู่แล้วแต่อยากให้ดีขึ้นได้มากกว่าเดิมค่ะ แผนได้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องขั้นต่ำค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของเวลา ไม่ว่าวันนี้เราจะเริ่ม สี่สิบ แล้วก็ตาม สามสิบ แล้วก็ตาม หรือ ห้าสิบ แล้วก็ตาม วันนี้เองค่ะ ทุกคนอยากส่งเสริมให้มาวางแผนสุขภาพการเงินของตัวเอง คืออย่าไปกลัวค่ะ ที่จะมีลูกโป่งเป็นของตัวเอง ไม่ว่าลูกโป่งนั้นจะยากเย็น หรือว่าลูกโป่งนั้นที่ทุกคนจะบอกเราว่าคุณทำไม่ได้หรอก หรือว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ อย่างน้อยค่ะ เราต้องมีความฝันก่อน แล้วก็วันนี้เนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ ขอบคุณที่ได้รับโอกาสจากรายการ Some Good Things นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ